คืออาจารย์ คือแล้วคือแล้ว
เอ้ยหยดหยดอืม
ปล่อยเราไป
เอ้ยปล่อยมาได้
มึงสิไปใส่
จะมาจับเราไว้ทำไมล่ะเนี่ยฮะ
เอ อบาปกรรมสนอง
เจ้ามาเลยคนลบดี นี่
อะไร จะว่าเอาอย่าง
มา
บาปกรรม
จื้อว่าคำผู้เฒ่าคนว่าว่า น้ำปักต้องเอาน้ำบง
เออ
คนบดีต้องเอาแนวบดีใส่
เหนื่อยกันเลย
เดี๋ยวนี้นี่บาปกรรมน้ำสนองมึงขึ้นแล้วบอกพาม มึงมีเวทมนต์กลคาถาอะไรกูก็มีคือกัน
เออแม่นแล้ว
มีอย่าง
อืม
เดี๋ยวนี้กูสิเป้าให้มึงเป็นบ้าเป็นบอ
เออให้มันเป็นบ้าว่าต้องขาอาจารย์ดีดีดี
ให้มึงแก้เครื่องแก้ของเลาะดงเลาะป่าแถวนี้
อืมดีอาจารย์
เนาะมามเนาะ
โดยโดยโดย
เออนี่
อืม
จมบนก่อนกูก็ได้ ผมมันคือขับงัวหัก ผมมันคือขับเกียนหักเกียนเพ
เอารถอาจารย์
งัวเตะหักเพียง จับเอา มึงจะหนีไปใส่บอกมั่มจับไปมั่ม
ปล่อยเราไป
มั่ม จับไปมั่ม
อย่าทำอะไรเราเลย
หนีไปใส่เออ มึงหนีอะไรหนีไปแบบนี้มึงต้องตาย มาช่วยกันมา มาไปไหนมา มา บักมา มา ไปเลยไหม อ้าวมันเป็นอย่างนี้ เอาซัก เป็นเส้นคักๆวันนี้ เออมันถือมนเขา หายมนเนี่ยมันก่อนสนะมันคือที่ไปได้ไม่ได้เฮ้ย มึงเป็นบ้าวะ
ก็เป็นบ้าตัวอาจารย์ให้เขาน้อยเป็นบ้านะ เป็นยัง
โอ้
ปกป้องเสียศัตรูพุ่นให้ลูกศิษย์นี่ว่าตาย
เป็นยัง แล้วมึงคือบ่ลบบุหรี่
ลบจังไรเขาเลยจับไปนี่เป่าเขาลบปุ๊บกำกันเลยปั๊บเลย
โอ้ยสกายกูปลายมึงสักอยู่นี่ครับกูมาเฝ้าไปปลายมึงสักตายอยู่นี่ซ้ำนี่นะ
โอ้
เกือบมึงได้แก้โซแก้เสือเนาะซะเนาะ
เฮ้ยกันแก้มันก็เห็นหมักอร่อยเลย
ไม่หนังหมักอร่อย
มันต้องว่าอะไรเห็นนั่นแหละ
นี่ เขี่ยวไปท่านพวกเขี่ยวไปโอ้ยไป
เออ
มาทางนี้ไปไป ไป เฮ้ยเป็นไผ่ไหมแล้วเว้ย
អើអើយអោអ្នកព្រានព្រៃអើអើយមានចិត្តហើយហាងខ្លា
ว่าอย่างอีกแล้วเนาะวันนี้เนาะ
អោអ្នកព្រានព្រៃអើអើយមានចិត្តហើយហាងខ្លា អ្នកជួយយកអាសាលោកអើយដេញមីអឹកព្រៃ អ្នកជួយយកអាសាលោកឲ្យដេញមីអត់ព្រៃអើអើយយើងសូមអរគុណអើងអើយទឹកចិត្តហាអើយប្រពៃយើងសូមអរគុណអើងអើយទឹកចិត្តហាអើយប្រពៃ
ลงมือหมู่กับลงน้ำจักมันว่าอย่าง
ធ្ងន់ លើ អ្វីអ្វីលោកឲ្យហាស្ដីអពុំបានធ្ងន់លើអ្វីអ្វីលោកឲ្យហាស្ដីអពុំបាន
ขอขอบใจหลายๆเด้อ
เอาเข้าใจ
ขอขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลาย
អហើយព្រះទាំងពីរណែព្រះទាំងពីរយើងសូមផ្ដាំផ្ញើព្រះទាំងពីរទៅកាន់មនុស្សលោកថានាគបង្កើតមនុស្សទឹកដីសាសនាតពងសាវតារាប់រយពាន់ឆ្នាំនាគនាំសែនសានភ្លៀងធ្លាក់ជោគជាំផិតភ័យបន់ស្រន់សុំបានក្តីសុខហេតុអីពេលនេះមនុស្សភ្លេចសន្តានធ្លាប់រស់សុខសាន្តក្រោមម្លប់នាគាបែរមានគំនិតប៉ុនប៉ងចងពៀបង្កើតចិត្តមារចងជាសត្រូវយើងអរគុណឯងហើយយើងសូមលាឯងសិនហើយអខប់ใจหลายหลายเด้อអខប់ใจหลายหลายเด้อអខប់ใจหลายหลายเด้อ
ค่ะ คุณพุทเทียแก้ว เรียนเชิญค่ะ
Tia Chao from Cambodia.
คุณคิมฮานส์มีสค่ะ
Kim Han Lee from Cambodia.
คุณคอคาเนียเชียงค่ะ ขอเรียนแนะนำศิลปินจากลาวค่ะ คุณวงวิไลโอพิมพ์ศักดาค่ะ คุณบุญวาทเวลุวนาลักษ์ค่ะ และคุณอินทนงค์วงวิลาศค่ะ ถัดมาขอเรียนแนะนำศิลปินจากประเทศไทยนะคะ คุณทองจิตสรรพคุณบาร์เบอร์ค่ะ คุณอนุกุลโรจนสุขสมบูรณ์ค่ะ และคุณกำพลป่าสุวรรณค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ นักดนตรีรับเชิญวันนี้ค่ะ คุณนฤทธาชัยอิ่มสุขค่ะ